อัตถิโลเกสีลกุโนสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธรรมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี